มีเด็กน้อยคนหนึ่งเขาเติบโตในชนบท ครอบครัวทะเลาะกันจนความคิดเขาเริ่มตลก เขาแอบร้องไห้เพราะได้ยินเสียงตีตบเลยหายามาเสพเพราะอยากจะพบกับความสงบ เขาบอกว่ายาดีทำให้เขามีความสุข เขาแอบลอบซื้อเพราะมันไม่ใช่ยาที่ถูก ใช้หมดก็หาซื้อชีวิตเขาเป็นวนลูป เงินทองเริ่มเหลือน้อยเพราะใช้กับยาเสพสุข ใช้ยาตอนแรกยังพอมีแรงทำงาน พอใช้นานไปอะไรก็ดูน่ารำคาญ ความขี้เกียจเข้าสิงและอยากจะเสพมันทั้งวัน พอเวลานานเข้าร่างกายเขาเริ่มผอมบาง พอใช้เงินหมดเลยขอติดเงินในทุนที่ขายยาหาเงินตรามาลงพุง เขากลายเป็นเด็กเดินให้กับพ่อค้าในทุน พอได้รับเงินเยอะความคิดเขาเริ่มมีรอยพรุน จากเป็นเด็กเดินเลื่อนเป็นหัวเรือหัวใจ เงินทองก็ได้เพิ่มจนได้ซื้อบ้านหลังใหญ่พ่อแม่ภูมิใจอวดลูกซื้อบ้านหลังใหม่ แต่ในใจลูกกลุ้มเพราะแบกความผิดไว้เต็มไหล่ ถึงมีเงินมากมายมาให้คนในครอบครัว แต่ชีวิตต้องหลบซ่อนเพราะเป็นอาชีพที่ขุ่นมัว เขาคิดไว้สักวันว่าเขาก็คงไม่รอดชัวร์ฤทธิ์ยาก็เริ่มออกภายในสมองมันเริ่มกลัว ในหัวมันเริ่มหนักอาการก็เริ่มจะโคม่าพูดอะไรก็ไม่ฟังดูไปก็คล้ายกับคนบ้า เขาเริ่มคิดระแวงเอามีดไล่แทงคนตรงหน้า หลังเสือที่ขี่อยู่ให้โดดลงก็คงยาก เริ่มทำร้ายคนรอบตัวเพราะกลัวทุกอย่างไปหมด ความสุขที่เคยมีหายไปอย่างน่าตลก ถ้าย้อนกลับไปเขาแค่อยากอยู่อย่างสงบ ชีวิตมันไม่ใช่เกมและไม่มีปุ่ม replay ให้กด ตำรวจเตรียมล้อมเราจับกุมเขาเหมือนโจร เงินใต้โต๊ะที่จ่ายไปก็ไม่ได้รับทั่วทั้งกรม มีเงินซื้อตำรวจแต่ก็ซื้อไม่ได้ทุกคน เขาโดนยิงที่หัวจากลูกตะกั่วถลาลม บทสรุปสุดท้ายเขาตายไปอย่างขยะ ไม่เหลืออะไรให้นอกจากยาเสพสวะ คนรุ่นหลังเสพต่อสืบทอดความจมปลักความประเสริฐเริ่มหาย เหลือแต่เพียงคำว่าสัตว์ สังคมแบบนี้เหรอที่พวกคุณนั้นต้องการ ผู้ใหญ่ในทุนยุเยาวชนให้ข้องยา พ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องไม่จ้องตา สังคมแบบนี้ไอ้คนอย่างผมไม่ต้องการ สังคมแบบนี้เหรอที่พวกคุณนั้นต้องการ ผู้ใหญ่ในทุนยุเยาวชนให้ข้องยา พ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องไม่จ้องตา สังคมแบบนี้ไอ้คนอย่างผมไม่ต้องการ